กับการทำแหนมหมูครั้งแรกค่ะ ก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง วันนี้ก็แกะสูตรมาเลยค่ะ เอามาจากช่องแดงค่ะ เห็นเขาทำแล้วก็ดูแล้วเออน่าจะทำง่าย ดูแล้วไม่น่าจะทำยุ่งยากอะไรก็เลยอ่ะลองทำซะหน่อย ก็มาดูลุ้นกันเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไง วันนี้ก็แกะสูตรมาเป๊ะๆเลยค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ ก็มีหมูหนึ่งกิโล แล้วก็กระเทียมห้าช้อน แล้วก็เกลือพริกไทย แล้วก็ผงนัว แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายช้อนชาครึ่งค่ะ น้ำตาลทรายใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อยู่ที่เราเลยค่ะ อยู่ที่ความชอบเลยค่ะ หลังจากขยำทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาห่อแรปค่ะ วันนี้ก็ใช้แรปพลาสติกค่ะ เพราะว่าไม่มีใบตองเนาะ เราก็ใช้ห่อแรปเอาค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ห่อเล็กๆค่ะ ก็ห่อใหญ่ตามสไตล์พี่สุค่ะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่ค่ะ ที่ห่อไม่ห่อเล็กเพราะอะไร ขี้เกียจค่ะ ก็ตามสไตล์พี่สุค่ะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่ค่ะ ถ้าห่อเล็กๆมันก็ขี้เกียจเนาะ ต้องมานั่งห่อหลายรอบแล้วก็ต้องคอยประณีตค่ะ งานประณีตก็คงไม่ใช่งานพี่สุค่ะ ต้องเป็นห่อใหญ่ๆค่ะ แล้วก็เสร็จง่ายด้วยค่ะ ทำกินเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องห่อเล็กเนาะ เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจค่ะ การทำแหนมหมูบอกตรงๆค่ะ ก็ยังไม่เคยทำค่ะ ตอนอยู่ที่เมืองไทยเราก็ซื้อกินเอาเนาะ เราก็ไม่ไม่คิดว่าต้องมาทำค่ะ พอมาอยู่ต่างแดนอยากกินอะไรเราก็ต้องทำเองค่ะ แล้ววันนี้ก็ไปเห็นในช่องแดงมาเราก็เลยเออมาลองทำดูซิ ก็ดูแล้วไม่น่าจะยุ่งยากอะไร อยู่ที่นี่อยากกินอะไรเราก็ต้องทำเองค่ะ มันไม่มีที่ว่าต้องไปหาซื้อ ถ้าหาซื้อได้มันก็ค่อนข้างแพงแล้วอีกอย่างเราก็ต้องไปร้านเอเชียค่ะ แต่เมื่อเราไม่ได้ไปร้านเอเชียเราก็ต้องทำเองเอาเนาะ ก็ต้องมาคอยลุ้นกันดูอีกทีค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ว่าจะถูกปากเราไหม หรือว่าจะกินได้ไหม หรือกินไม่ได้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงค่ะ ก็ต้องเอาทิ้งไว้ประมาณสักสองสามวันเนาะ มันถึงจะกินได้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วหน้าตาเป็นจะเป็นยังไง เดี๋ยวพอครบสามวันได้เรามาเปิดพร้อมกันเนาะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ว่าจะกินได้หรือว่าจะต้องเอาทิ้ง ดีที่ว่าพี่สุเป็นคนที่ชอบเข้าครัวค่ะ ว่างไปไม่ได้เป็นเข้าครัวค่ะ ก็เลยคิดว่าเออไม่น่าจะทำยาก เดี๋ยวมาอีกสามวันเรามาลุ้นกันค่ะ มาเปิดดูว่ารสชาติจะกินได้ไหม แล้วหมูจะเป็นยังไง จะเปรี้ยว จะเน่า จะเสียไหม เดี๋ยวมาดูลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แต่คิดว่าน่าจะกินได้ค่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าเราทำเครื่องถึงเราก็คงกินได้เนาะ เดี๋ยววันนั้นก็มาดูค่ะ อีกสามวันมาเปิดพร้อมกันเนาะ ว่าจะได้กินหรือว่าจะได้เอาทิ้ง แต่คิดว่าก็ไม่น่าจะผิดสูตรค่ะ เพราะว่าแกะมาจากช่องแดงเป๊ะๆเลย แล้วก็คิดว่าสูตรที่เราทำก็ไม่น่าจะผิดพลาด ถ้าผิดพลาดก็ต้องมาดูว่าเราผิดพลาดตรงช่วงไหน เกลือถึงไหม หรือว่าเครื่องที่เราใส่ไปถึงไหม ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งค่ะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ บอกตามตรงการทำครั้งแรกเนาะ ไม่ว่าอาหารอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเราทำครั้งแรก มันก็อาจจะยังไม่เป็นผลลัพธ์เท่าที่ควร ก็อาจจะยังไม่สำเร็จตามเท่าที่ควร แต่ถ้าเกิดว่าทำครั้งแรกแล้วสำเร็จก็แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้ว ดีหน่อยที่พี่สุเป็นคนที่ชอบเข้าครัวค่ะ ว่างเป็นไม่ได้ว่างเป็นเข้าครัวค่ะ เป็นคนที่ชอบทำอาหารค่ะ แต่ว่าเป็นคนไม่ถนัดเรื่องทำขนมหวาน ถ้าขนมหวานนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ไม่เคยทำสำเร็จสักที แต่ถ้าเป็นอาหารก็จะสำเร็จนิดนึงค่ะ ได้คุยไม่ได้โม้นะ แต่ว่าเป็นคนชอบทำอาหารค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นขนมหวานนี่ไม่สำเร็จสักรายค่ะ ไม่เคยทำอะไรที่สำเร็จเลยค่ะ ที่เป็นขนมหวาน อย่างเช่นรอบล่าสุดค่ะทำข้าวเหนียวมูนค่ะก็ยังทำไม่สำเร็จเลยเป็นอาหารง่ายๆ ก็ยังทำไม่สำเร็จเลยค่ะ อยากจะเอามาโชว์เพื่อนๆค่ะ แต่ก็เอามาโชว์ไม่ได้เพราะว่าผลลัพธ์มันออกมาไม่ได้เลย พูดง่ายๆก็คือกินไม่ได้ค่ะ ต้องเอาทิ้งค่ะข้าวเหนียวมูนไม่เป็นเม็ดสวยค่ะ น้ำกะทิก็เยอะเกินไปข้าวเหนียวก็เละเกินไปก็เป็นอันว่ากินไม่ได้ เมาท์มอยมาเยอะแล้วค่ะ วันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่ค่ะ